สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทำเผือกหิมะนะคะ เผือกหิมะ สูตรนี้เป็นสูตรที่นิ่ม กรอบแต่นิ่มนะคะ เราจะนำเผือกนี้ไปนึ่งก่อนนะ เพราะว่าในบางครั้งเราจะใช้เผือกดิบมันก็จะแข็งเนาะ คนที่ฟันไม่ดีหรือว่าสูงวัยก็จะกินไม่ได้ เพื่อนๆซื้อเผือกมาแล้วให้นำไปนึ่งทั้งหัวเลยนะคะ กลัวสุกยากก็ผ่าสี่หรือผ่าสองผ่าครึ่งอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วค่อยนำมาหั่นแล้วก็นำไปทอด วันนี้เราก็เลยนึ่งสุกไว้เลยนะ นึ่งสุกไว้เลยจะง่ายแล้วก็เร็วเร็วขึ้นในการชมในการรับชมนะคะเพื่อน นี่เราก็จะมาหั่นแล้วนะคะ นึ่งให้สุกดีแล้วก็เอานำมาปอกเปลือก ถ้าเผือกดิบเขาก็ทำได้ แต่คนทานต้องฟันดีๆ สูงวัยก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันแข็งนะเพื่อนๆเนาะ แต่ถ้านำเผือกไปนึ่งก่อนแล้วเอามาทำเนี่ยมันจะนิ่มทานง่าย วัตถุดิบที่เตรียมก็จะมีเกลือป่น น้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลทรายแค่นี้แหละค่ะ เผือก เดี๋ยวเราไปทอดเผือกด้วยกันเนาะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ ให้น้ำมันเดือดก่อน เผือกที่นำมาทำเผือกหิมะนะคะเพื่อนๆ แนะนำว่าให้เป็นเผือก ทางเมืองจีนเขานะคะ หัวใหญ่ๆพุๆนะคะ หาซื้อได้ในห้างใหญ่ค่ะ แมคโครเขาก็จะมีขายนะ อย่าเป็นเผือกดอยนะคะ เพราะเผือกดอยนี้จะเป็น มันจะเหนียวๆนะคะ ไม่เหมือนกันนะ เนื้อเขาจะไม่พุนะคะเพื่อนๆ เผือกที่ทำเผือกหิมะนี้จะต้องเป็นเนื้อร่วนซุยพุๆอร่อยค่ะ เนื้อเป็นทรายๆ แบบนี้เนื้อจะร่วนมาก อร่อยมาก แต่ความสวยเขาไม่สวยเหมือนเราใช้เผือกดิบ เหมือนเราใช้เผือกดิบนะคะ ถ้าเผือกดิบเขาจะเป็นชิ้นเป็นรูปไม่แตก แต่ถ้าเรานำไปนึ่งแล้วเนี่ยความร่วนซุยความเปื่อยของเขาเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ได้รสชาติในการทานอีกรูปแบบหนึ่ง นิ่มมากเพื่อนๆ อร่อย แล้วก็เข้าน้ำตาลได้ดี ถ้าเราใช้เผือกดิบมันก็จะมีความสวยงามนะคะ เนี่ยใครที่ว่าทานไม่ได้ทำเผือกหิมะแล้วไม่อร่อย มาดูสูตรนี้ค่ะ ชวนทำแบบอร่อยเลย กรอบมากเพื่อนๆ เปื่อยมากเลยค่ะ กรอบแล้วผุพุนไปหมด ฟันไม่ดีก็ทานได้ เด็กก็ทานได้ค่ะ ไม่แข็งเลย อร่อยมาก นึ่งเผือกนึ่งจนสุกเลยนะคะ จนตะเกียบแทงได้นะ เวลาเช็คก็ใช้ตะเกียบนั่นแหละค่ะ จิ้มดูเปื่อยดีแล้วก็เอาออกมา นี้เราจะมาทำน้ำตาลเคลือบกันนะคะ ทำน้ำตาลเคลือบก็จะมีน้ำตาลทราย เดี๋ยวใช้ช้อนดีกว่า ในที่นี้เราจะไม่ให้หวานเยอะนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายเพียง2ช้อนนะคะเพื่อน2ช้อนนี้นะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ตัดด้วยน้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งจะทำให้ทานง่ายค่ะ ไม่เหนียว ไม่ต้องใส่แบะแซนะคะ มันจะแข็งนะ มันจะเหนียวเหนียวทานยาก น้ำตาลปี๊บ1ช้อนค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย เปิดไฟไว้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนิดหนึ่งนะคะ หยิบมือหนึ่งเล็กๆนะคะ ยังมีอย่างอื่นๆอีกนะคะ ที่เราจะเอามาทำแบบนี้ได้นะ มันก็ได้ค่ะ มันสีม่วง มันสีส้ม มันต่างๆเนี่ยได้หมดแหละ แต่มันน่ะเคี้ยวง่าย ใช้ดิบๆมาทำก็ได้ แต่ถ้าจะให้นิ่มแล้วก็เป็นแบบนี้เป็นร่วนซุยทานง่ายเคี้ยวง่ายสะดวกที่สุดก็คือเอาไปนึ่งก่อนค่ะ ล้างสะอาดทั้งหัวแล้วก็เอาไปนึ่งแล้วค่อยมาปอก เสียงน้ำเริ่มแห้งแล้ว เริ่มจะมีเกล็ดแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะคะ โอเคค่ะ น้ำตาลเป็นฟองแบบนี้แล้วปิดได้เลย ปิดไฟ แล้วนำเผือกนี้ลงไปคลุก เพื่อนๆชอบใบหอมนะคะ ในจังหวะนี้เราก็ซอยเป็นใบหอมใส่นะคะ ซอยใบหอมใส่ลงไป ก็ได้ แต่ของเราวันนี้ไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะมาดูความกรอบกันนะคะ จะเบาแล้วฟูกรอบมากๆ อร่อยมาก ดูเผือกหิมะของเรา เย็นดีแล้วนะ อุ่นๆ เรามาเช็คดูนะคะ ว่าความผุความเปื่อยความกรอบนะคะเพื่อนๆ นี่คือเผือกหิมะนะคะ ดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เคี้ยวง่ายทานอร่อย ถ้าบ้านเรามีผู้สูงวัยนะทำแบบนี้นะคะ เขาทานได้ค่ะ ลองดูนะคะ ดูนะคะ นี่คือเผือกนะ เผือกนะ อย่างนี้นะคะ ยุ่ยแล้วผุนดีมาก ร้อนร้อน หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานเยอะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ จะต่างจากที่เราใช้เผือกดิบมาทำ เผือกดิบนั้นจะแน่น แต่เขาสวย แต่แบบนี้ไม่สวย แต่ว่ากรอบแล้วก็เปื่อยมาก แล้วร่วนซุยมากค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยค่ะ อย่างเงี้ยสูงวัยกินได้ ฟันไม่ดีเคี้ยวได้ <laughs> อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ หอมมาก อันนี้เป็นเผือกหอมนะ ลองไปทำนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ หอม นึ่งเผือกนึ่งจนได้ที่ก่อนนะ ใช้ตะเกียบจิ้มลงไปว่าเขาจิ้มได้แล้วเราก็พอละ แล้วก็เอาขึ้นมาปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นแล้วลงไปทอด ทอดตอนแรกใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ แล้วใช้ไฟแรงๆหน่อย เพราะว่าเผือกเราจะเริ่มร่วนแล้วเนาะ เสร็จแล้วน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็เอาเผือกลงไปค่ะ เพิ่มไฟให้แรงนิดนึง ทอดจนกรอบดีแล้วก็ทำน้ำตาลเคลือบอย่างที่ทำนี่ค่ะ ชอบใบหอมก็ซอยใส่เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะ อร่อยมากๆ ร่วนมาก กรอบมาก นิ่มมากด้วยค่ะ อร่อย อร่อยมาก ลองไปทำนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ